สวัสดีครับ มื้อนี้หมารวยพามาตามแนวทางของน้าเมาคนพิเศษเด้อนะครับ งวดนี้ย่างมาหาเองมาบอกเลขแค่สามตัวพี่น้องนะครับ เพิ่นให้ตัวใดลองไปติดตามน้าเมาคนพิเศษกันเลยครับ สวัสดีครับลุงเมาครับ น้าเมาคนพิเศษเด้อนะครับ มื้อนี้บ่รู้มันจะใส่นะ เพิ่นมาเพิ่นก็แวะเล่นนำคือเก่าเนาะ หมารวยก็หาลาวเฮียนเพิ่น ลาวไปหาจักเทื่อ
เพิ่นไปเกี่ยวหญ้าเพิ่นว่า
เด้
ช่วงนี้เพิ่นไปรับจ้าง รับจ้างติว่าหยังเนาะ
รับจ้างเกี่ยวหญ้า
ถุงละจักบาท
ถุงละ 3 ถุงละ 20
พ่อไปเห็นจักเทื่อแล้วแม่
เออ ถุงใหญ่ 30 บาท
แล้วเขาก็ไปแวะเล่นนำหมารวย กินกาแฟนำหมารวยอยู่
เออ
ไปรับจ้าง
แวะไปอยู่ บ่ได้ไปอยู่บ้าน
เออ ช่วงนี้คือบ่เห็นหน้าซั่นดอก ก็สงสัยอยู่ ว่าสิเอาเลขนำใดก็บ่ได้เอาจักเทื่อนะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายรถน้าเมาคนพิเศษลงให้ โดนแล้วนะครับ
บ้านเดี๋ยวเบิ่งยังบ่เห็นเจ้า
เด้
เออ เดี๋ยวในบ้านบ่เห็น
นะ คิดฮอดหมารวยอยู่ เพิ่นบ่เห็นเลยนะครับ
รถก็บ่อยู่
บ่อยู่แล้ว เพิ่นไป
ไปไสน้อย
ไปเที่ยวต่างจังหวัด
เพิ่นไป เพิ่นสิแวะหากินกาแฟนำหมารวยเด้อ
เพิ่นเอาคนเดียวเบิ่ง
ให้บ่เห็นก็บอกลูกชาย แต่เห็นแม่เมามาต้มกาแฟแล้วกินได้ท่านว่าซั่นน่ะ ก็บอกเราอยู่นะครับ
575654
เฮ้ย แล้วได้ว่าไหนก็บอกเลขแล้ว สิบ่แม่นนั่นติแม่ติ
สามหลัก
เออ
สามหลัก
สามหลักมาแต่ไสเนาะน่ะ ถือว่าเลขงามเราเด้
หลัก 10 หน่วยหลัก 10
ฝันเป็นบ่เดี๋ยวนี้
นี่มาฝันเป็นบ่
ฝันอยู่
ฝันว่าไง
ฝันนี่จื่อบ่ได้ความฝัน
ฝันจื่อบ่ได้
มันจื่ออะไรนะ
ผมอยากจะว่าจื่อบ่ได้ความ
ฝันได้จื่อบ่ได้ แต่อยากว่า
ที่สิเป็นจังซั่น
นะครับ น้าเมาคนพิเศษนี่แหละพี่น้องเอ้ยนะครับ ขยันได้เล่าเนาะ ให้ปกติได้ว่าได้เด้
ไปเกี่ยวหญ้า
เราสิไปหารับจ้างรับบายเนาะ <coughs> เป็นคนขยันผู้หนึ่งนะครับ ให้เราพิเศษขึ้นมาเราก็ย่างออกบ้านล่ะ
มันแล้วมาพิเศษแล้วก็ขยันเนาะ
ให้เราพิเศษแล้วขยันเนาะ
คือ
ถือว่าเราเป็นคนผู้ยันผู้หนึ่งนะครับ เรียกทางเราก็เคยแม่นอยู่นะครับ ก็แม่นอยู่ดอกนะครับ บางครั้งบางคราว ได้ยินข่าวว่า ได้ยินข่าวไปบอกเพื่อนถืกเรื่องมันน่ะ เออ ไปบอกทางร้านกับเขาวไปบอกถืกมันน่ะ แต่ว่ามาบอกหมารวยก็หันเดียวก็ถืก หันเดียวก็บ่ถืกเนาะ แล้วแต่จะว่าดวงไผดวงมันเนาะ
งวดนี้ถืกบ่ยายเมานี่ สามตัวนี่
สามตัวนี่อาจจะถืกอยู่
อาจจะ
นั่น
มันอาจจะออกอยู่ 57 บ่ 57 ก็ 54 56 มันจะออก
เอ้า มันกดหยังอีก
นะครับ ก็
โอ้โย ดีบมันโทรมาเลขหน้าหูพวก
ก็เป็นแนวทางเนาะนะครับ ของน้าเมาคนพิเศษนะครับ หมารวยกับแม่ตุ้ยก็
ค่ะ
ได้จังหวะพอดีเห็นเพิ่นมาเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็แวะมาเล่นนำ ก็เลยเอาขอเลขเพิ่นนำจักงวดเนี่ย
ช่วงนี้
เพราะว่าบ่ได้ลงเลย บ่ได้ลงแล้วโดนแล้วนะครับ ปกติหมารวยบ่ค่อยขาดดอกคลิปหนึ่งสองคลิป แต่ละงวดเนาะ
บ่ได้ลงโดนแล้วนะ
เพราะว่าน้าเมาเราก็แม่นของเราอยู่นะครับ แต่ว่าต้องถืกจังหวะไผจังหวะมันเนาะ บางคนนี่ไปบอกในบ้านถืกเบิดหมู่ก็มี
ต้องไปบอกในบ้าน
เออ มันแล้วแต่ดวงนะครับ วันนี้ก็บ่แน่อาจเป็นดวงของทางช่องเฮา
ค่ะ
เราอาจจะบอกถืกก็ได้นะครับในวันนี้ มันก็บอกบ่ถืกเนาะพี่ตุ้ย
ค่ะ
เป็นจังหวะดวงของแต่ละคนอยู่
แต่ละคนเราให้บ่คือกัน
บ่คือกัน บ่คือกัน บางคนนี่เราสิบอกถืก บางคนมันก็บอกบ่ถืก หาเที่ยไปบอกถืกเบิดบ้านหนองห้างก็มี โอ้ย เพิ่นมาบอกถืกเบิดหนองห้างเลยเนาะว่า โอ้ย มาบอกข่อยก็บอกตัวนึงว่าซั่นจังซี่นะ เพราะว่ามันเป็นดวง ดวงแต่ละคนบ่คือกันนะครับ แต่ว่าน้าเมาเนี่ย งวดนี้เราให้เฮาแล้วนะครับ ก็เลยลงมาแบ่งปันเนาะ ก็ได้ใส่เสื้องามจังไงเมา ผู้ใดให้อ่ะ เสื้อ
พอที่ออม
โอ้ พอที่ออมให้เนาะ
พอที่ออม
บ่ฝันเลยแต่น้าเมา
ฝันอยู่จื่อบ่ได้
จื่อบ่ได้
จื่อก็ฝันมาเด้
จื่อได้นะ
ไม่ได้ทวนเมียก่อน
หูเมียก่อนแล้วบ่
หูเมียก่อน
หูเมียก่อนจื่อบ่ได้
ฝนตกก็หนาว
ฝนตกก็หนาวเด้อ
นอนบ่แล้ว
เอาหน้าตาฝนติ
แม่น
เออ
เอื้อยเพิ่นยังก็
ดวง
แม่ดวงบ่ได้เลขบ่
บ่
บ่ได้ถามกันบ่
จักมันสิซื้อตัวใดบ่
ถามไปเลยเด้อ
เออ เพิ่นจัง
ไปพื้นถามไปได้ไงเมา
เออ
นี่ดวงเราก็แม่นอยู่เด้อ
ถามเล่าอยู่
ถามมาให้หมารวยเลยเด้อ
เออ
เอาแม่ตุ้ยเฮาโชว์ตัวเลขตัวนะครับ สำหรับน้าเมา เพิ่นให้มาแล้วเด้อนะครับ บอกสามตัวเด้อวันนี้ 57 56 54 ให้ดี ให้ดีเอา 55 เด้อพี่น้องนะครับ ถ้าเก่าเลขเว้นอยากออกอยู่เด้ เลขความมันมักเป็นนี่ได้แม่ตุ้ยเปลี่ยน
เมาคนพิเศษ
เนาะ 54 56 57 ไหม เว้น 55 นะครับ ผู้ใดมักเลขเบิ้ลก็อย่าลืม 55 เด้อนะครับ สำหรับงวดนี้เนาะ หมารวยย้ำจักหน่อยนี่เป็นหยังไงเด้ เพราะว่าส่วนใหญ่เลขที่เว้นไว้ส่วนใหญ่มักออกนะครับ เพิ่นก็ให้มา 57 56
นั่งให้มันได้เวลาคนได้จะเฝ้าลูก
เอาสี่นะ สี่นะ ช่องอื่นมักสี่ แต่ช่องหมารวยสี่นำเนี่ย
7 5 6
เอาสี่ตัวเดียว
สี่เบิด
ขอตัวเดียว
ตัวเดียว เอา 54
เอ้ย 54 ได้อพี่น้องนะครับ
สี่ตัวเดียว
เอาตัวเดียว 54 นะครับ เอาเขียนไว้ตัวเฮาเน้นๆ ตัวเน้นๆ เน้น
เน้น 54
เน้นให้พี่น้องเอฟซีตัวเพิ่นสี่แล้ว เน้นเด้อนะครับ ขอบคุณน้าเมาคนพิเศษหลายๆ ที่มาแบ่งปันหมารวยเนาะ ไปไสเพิ่นก็แวะหาหมารวยเด้ มาไปส่องเบิ่งนะครับ ส่องให้เห็น เห็นหมารวยอยู่แล้วก็เล่นนำนะ
ถือโชคดี
โชคดีเนาะ
มันมัก
ให้โชคหมารวยเนี่ย เลี้ยงกาแฟอยู่ประจำมื้อนี้
ดวงถืกกันละ
ให้ถืกในเด้อวันนี้
สิซื้อตัวเลขบาท
โอ้ย ให้มั่นใจว่าก็สิทุ่มอยู่แล้วนะ มาว่าถืก
ตัวละ ตัวละ 40 60 ก็ได้
เออ 40 60 เนาะ
ตัว 40 ก็ได้
เอาถืกได้สิแบ่งให้ใส่ดอกถืก
เออ
ให้งวดเอฟซี งวดนี้เอฟซีถืกนำเด้อ
ครับ
หมารวยก็เลี้ยงกาแฟอยู่ประจำวันนี้ก็บอกถืกจังหวัดเนี้ย
เออ
โดนอะไรนะมาบอกหมารวย
บ่อัน
ช่วงหนึ่งถืกแล้วหมารวยดีดีเราบอก
ช่วงนั้นเนาะ ช่วงนี้บ่ได้ลงโดนนะ
ช่วงนั้นเราสิบอกหมารวยแม่นเด้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ลองเบิ่งกันกับงวดนี้เนาะ งวดนี้บ่ได้ถามเพิ่นก็บอกขึ้นเลยนะครับ 57 56 54 ก็เป็นแนวทางของน้าเมาคนพิเศษเด้อนะครับ เดี๋ยวท้ายแล้วก็สิเลี้ยงกาแฟเราอยู่เนาะ น้าเมาเราก็คิดฮอดหมารวยเด้ ไปทางใดเนี่ยบ่เห็นพ่อส่งให้เรากินโลดเด้อท่านกาแฟซั่นน่ะ
แล้วบ่แว่หันบ่เห็นบ่แม่น
เด้ บ่เห็นก็บ่แว่
เราก็บ่ได้
แต่ว่าก็บอกลูกชายอยู่ให้มา มาก็หากาแฟสู่เรากินนะฮะ เดี๋ยวเราก็ถามกินกาแฟดีๆนะ เราเคยกินนำเนาะ
กินมาหานี่ได้มาแต่หม่องใดหานี่
หามาแต่ไสหา
หานี่คือเดานี่
คือเดา โห นี่ละ เลขมันสิแม่นเลขคือเดานี่ละ
เลขนี่ฮะนี่ ฮะ เลขคิดไว้นะ
เลขคิดไว้
คิดไว้ให้บอกคนนี้นะ อีกอย่างนี้นะ ว่าน
โอ้ ได้จัก
ว่านหมู่ก้อน คือหมู่ก้อน
เด้
บอกตัวเดียวกันไว้บ่
บอกนี่ละ บอก
ชุดนี้บ่
57 56
เอา มันถืกสู่ช่องเด้อ ให้เขาถูกทั่วประเทศเรา เอฟซีเฮา ช่องใดก็ได้เนาะ ให้เพิ่นมีโชค เพิ่นก็บ่ลืมน้าเมาคนพิเศษดอกนะครับ ทางหมารวยกับแม่ตุ้ยก็เป็นสะพานบุญให้น้าเมาเด้อนะครับ เพิ่นก็เป็นคนที่ขยันขันแข็งเนาะ ให้เพิ่นปกติเพิ่นก็รับจ้างรับบายนะครับ 5 บาท 10 บาทเราก็เฮ็ดนะ เราบ่คือหมู่ ส่วนนั้น เพิ่นสูบยากัน เพิ่นเห็นว่าเพิ่นมีมารยาทเด้ บ่แม่นเพิ่น เห็นจังซี่เพิ่นบ่เป็นซั่นเด้
สูบยา
สูบยาเพิ่นสิหนีเลย เพราะว่าเพิ่นฮู้ว่าพอลี่ว่ามักยาสูบ
สูบอยู่นี่บ่ได้ไปรีให้
คือบ่ถ่ายมันแล้วก่อน
เอาบ่เป็นหยังดอก อ่ะ โชว์ตัวเลขไปเฮานะ อ่ะ โชว์ตัวเลขเทื่อหนึ่งเด้อนะครับ เอา น้าเมาเราไปสูบยาเด้อนะครับ
สรุปเอาแล้วนะ
เออ เพิ่นลงให้ตัวใดก็แม่ตุ้ยเพิ่นให้เฮา
เพิ่นให้ 57 56 54 เพิ่นเน้น 54 ว่าซั่น
นะครับ แต่ว่าหมารวยว่าให้มักเบิ้ล 55 เด้อวันนี้ ถ้าเขาเรียกเว้นมันอยากออกดีๆเด้ อันนี้ขอบอกไว้ก่อนนะครับ หามักคือกันกับหมารวยเนาะ มาสุดตัวแม่ แม่ตุ้ยเว้นตัวเดียวไหม
นี่เว้น 5 สิ
เว้น 55 นะครับ ผู้ใดมักเบิ้ลก็อย่าลืม 55 เด้อนะงวดนี้ เอา ให้พี่น้องเอฟซีรวยนำน้าเมาเด้อนะครับ ยกช่องเพิ่นสี่ตัวเดียว 54 เด้อนะครับในงวดนี้นะครับ ขอบคุณพ่อเมาหลายๆเนาะ ทางหมารวยกับแม่ตุ้ยก็
ค่ะ
นะครับ ก็เป็นสะพานบุญให้เพิ่นนะครับ เพิ่นก็
ถ่ายบ่ทันแล้วอยู่ เพิ่นลุกหนีแล้ว
บ่ได้ เพิ่น
มากำลัง
เพิ่นบ่สูบยาใกล้พอดีตัว เออ เอา เดี๋ยวเอาค่ากาแฟก่อนสิไปถ่าย
ถ่ายบ่ทันแล้วอยู่พี่น้อง
เออ เดี๋ยวใส่ค่ากาแฟเราอยู่นะครับ เรากินกาแฟดีเด้อน้าเมา เอา ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ